สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะฮะสวัสดีกลางวันนี้นะครับ วันนี้มาสายเลทนิดนึงครับครึ่งชั่วโมงนะพี่นะ วันนี้ครับเดี๋ยวเรามีวัตถุมงคลนะครับของนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับนะอาหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกรุ่นเศรษฐีหนึ่งหกแปดครับพี่นะครับ รุ่นนี้ก็นะเป็นหลวงปู่มหาศิลานี่ครับ นี่ครับปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับ แล้วก็มีเกจิร่วมหลวงพ่อฮิตนะครับหลวงพ่อบุญหลายนะครับนะนี่ครับนะร่วมสร้างนะครับศาลาการประเรียนนะครับนะนี่ฮะ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับนะรุ่นนี้นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะรุ่นนี้ออกมาได้พักหนึ่งแล้วนะพี่นะผมไม่ได้เอามานะครับนะก็วันนี้นะฮะจัดมาให้พี่นะฮะสิบห้ารายการสิบห้าองค์นะฮะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันใครชอบพิมพ์นี้ใครถูกใจพิมพ์นี้ปิดกันเข้ามาได้พี่นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกรายการที่หนึ่งเลยครับนะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยชอบถูกใจรายการไหนครับเรามาลุยกันพร้อมกันครับพี่ชายนะครับ นะครับรายการแรกครับรายการที่หนึ่งครับเรามาชมไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการนี้ครับบอกเลยอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้ก็นะครับมาเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับนะราคาไม่แรงนะเดี๋ยวมาเปิดแบ่งปันกันพี่ชายถ้าได้เงินก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับนะเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่นะครับมีมาสิบห้ารายการนะนี่ โอ้โหรายการรุ่นกันชมพูนะพิมพ์นี้สวยนะพี่นะ นี่ครับเลขค้นเบอร์ห้าสิบสี่ครับนะพิมพ์นี้ก็สวยพี่เป็นรายการลุ้นลุ้นโชคนะพี่นะมีหลายเนื้อนะนี่ครับใครรับแจ้งได้พี่องค์นี้นะครับสองร้อยบาทพอรายการที่หนึ่งพร้อมจัดส่งครับพี่นะวันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับนะถ้าดีนะผมจะเอามาอีกสักสิบลุ้นใช่ไหมสิบสิบห้าลุ้นนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาชมพี่นะครับ รายการที่สองครับ นี่ฮะ โอ้โหเลขคนเบอร์สองห้าหนึ่งครับรายการที่ลงนะหุยพี่สวยนะพี่นะพี่องค์นี้สวย นี่ฮะ อุ้ยหน้าหน้าคมมากเลยพี่ผมชอบมากเลย นี่ฮะเลขคนเบอร์สองห้าหนึ่งครับพี่ นะครับรายการนี้นะเอาไปสองร้อยบาทนะครับเนื้อมหาชนวนนี่ฮะรายการนี้เนื้อมหาชนวนนะพี่นะหน้าคมมากพี่จมูกนะจมูกร้อยเลยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สามฮะ รายการที่สามครับนะถ้าจับคู่เอาไปสามห้านะครับจับคู่เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอนะพี่นะถ้าจับคู่ไปสามร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ต่อมาครับรายการที่เนื้อทองคำหรือเนื้อทองทิพย์ก็เรียกได้พี่นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าเก้า นี่ครับรายการนี้ลงยาน้ำเงินครับ นะรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้ที่สองร้อยบาทนะครับจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะวันนี้มาเปิดแบ่งปันราคาเบาๆนะครับนะแต่สวยนะครับสวยนะรุ่นนี้ถือว่าสวยเลยเป็นพิมพ์นะฮะเหมือนสมเด็จอ่านะฮะพิมพ์อ่าเรียกว่าอะไรอ่าเรียกว่าแปดเหลี่ยมนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปพี่รายการที่สี่นะครับกับเนื้อมหาชนวนนะฮะ ลงยาน้ำเงินคุยพื้นด้วยพี่รายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองสี่หนึ่งนะครับ นี่ฮะรายการนี้ก็สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่ สี่นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่รายการที่ห้าครับ นะสวยพี่นะลงยาสวยมากพี่คุยพื้นนะฮะเหรียญคมนะฮะ รายการที่ห้าครับนี่โอ้โหเนื้อมหาชนวนครับ เลขคนเบอร์สองห้าหนึ่งครับเนื้อมหาชนวนลงยาคุยพื้น นะ ยาแดงพี่นะยาแดงแรงฤทธิ์ครับนะสองร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่ห้าส่วนใครจะเลี่ยมนะครับเลี่ยมกันน้ำได้นะผมส่งให้ได้นะครับเลี่ยมหนึ่งวันเท่านั้นนะครับเลี่ยมองค์ละแปดสิบบาทเท่านั้นพี่ชายเลี่ยมกันน้ำสีใสนะพี่นะแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับนะต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการนี้รายการที่หก นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับนะ นี่ผิวดำครับนี่ลงยาแบบลาหูนะครับ นะครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาสองคู่ผมคิดเพียงแค่หกร้อยนะครับใครรับสองคู่ผมคิดเพียงแค่หกร้อยพอนะครับ นะฮะ มาดูกันต่อนะสำหรับรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเนื้อทองแดงลงยาน้ำเงินครับพี่นะฮะเนื้อทองแดงลงยาน้ำเงินพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบเจ็ดครับนี่ฮะ เอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยบาทนะฮะจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรับสองคู่หกร้อยพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปพี่รายการที่แปดนะฮะรายการนี้นะครับผิวไฟพี่เลขค้นเบอร์ห้าสองสองลงยาน้ำเงินพี่นะฮะทองแดงผิวไฟพี่นะครับนี่ สองร้อยบาทเหมือนกันครับพี่ชายนี่ครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ เก้าครับ ท้ายคลิปนะฮะผมมีทีเด็ดมาให้องค์หนึ่งนะพี่นะท้ายคลิปผมมีทีเด็ดให้องค์หนึ่งนี่นะติดตามไว้นะครับ รายการที่เก้านะครับเป็นทองแดงลงยาสองสีพี่เขียวแดงราชาวดีพี่ลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งเก้านะครับสองร้อยบาทนะฮะ นี่ฮะจับคู่ราคาเดิมพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบฮะ รายการที่สิบเป็นลงยาส้มโอ้โหยาส้มมาสวยนะยาส้มจีวรเหลืองครับ นะฮะนี่ยาส้มจีวรเหลืองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสามสี่ฮะรายการที่ห้าเลขโค้ดเบอร์สามสามสี่ครับนี่ฮะสวยงามนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดฮะ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาเพิ่มโอ้โหรายการนี้นะครับเหมือนชุบทองเลยนะ รายการนี้เหมือนชุบทองเลยพี่หรือเนื้อทองระฆังน่าจะสวยมากเนียนตามากพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์หกสิบสามรวมกันได้เก้าครับนี่ครับสองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเอ็ด ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบสองฮะ รายการที่สองผิวไฟลงยาน้ำเงินครับสิบสองผิวไฟลงยาน้ำเงินพี่นะครับเอาไปสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับสำหรับรายการที่สิบสองนี่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบด้วยฮะนี่ฮะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสาม เออรายการที่สิบสามมาเป็นงานเพียวๆครับ ลงยาแค่จีวรกันบ้างงานเพียวๆลงยาแค่จีวรมาบ้างเลขโค้ดเบอร์สามสองแปดครับเลขโค้ดเบอร์สามสองแปดครับพี่นะรายการนี้ครับนี่ใครชอบงานเพียวก็แจ้งได้นะครับขอร้อยแปดสิบบาทพอพี่ตรงนี้ร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบสาม ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่สิบสี่ สิบสี่ครับรายการนี้ครับเนื้อมหาชนวนนี่ครับเลข code number หมายเลข สองสองเก้าครับรายการนี้นะครับนะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับนี่ฮะลงยาชมพูทึบครับนะสองร้อยบาทพอพี่นะฮะต่อมาครับนะรายการสุดท้ายของหลวงปู่ทวดครับนะเดี๋ยวมีรายการเซอร์ไพรส์พิเศษ นะฮะมาเปิดท้ายคลิปให้นะครับนี่ มาฮะรายการนี้ครับโอ้โหเปิดออกมาเนื้อเงินหรือเปล่าพี่ เฮ้ยเดี๋ยวผมดูรายการแป๊บนะ เลข code number หนึ่งศูนย์สองนะครับ เลข code number หนึ่งศูนย์สอง เนื้ออัลปาก้าหรือเปล่าพี่ นะครับน่าจะอัลปาก้านะ น่าจะอัลปาก้าพี่นะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนดูเจอใบรายการเปล่านะ หาใบรายการแป๊บนะหาเจอแบบรู้พี่ <laughs> อันนี้น่าจะอัลปาก้าดูผิวมันพี่ น่าจะอัลปาก้านะ นะฮะ อ่ะเปิดแบ่งปันให้พี่เลยกันครับนะอัลปาก้านะ ได้มาองค์เดียวเองนะครับได้มาองค์เดียวเองนะขอที่สามร้อย นะฮะขอที่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันพี่นะ ขอแล้วกันพี่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกัน นะครับถ้าใครเอาคู่กับองค์อื่นก็ขอห้าร้อยพี่คู่หนึ่งจบให้นะครับไปพี่นะครับมาต่อมาพี่ขออีกรายการหนึ่งพี่นะขออีกรายการหนึ่งแล้วก็มีสิงห์นะครับได้สิงห์มานิดนึงนะครับนะรายการนี้นี่ ได้มาครับนะออกวัดแจ้งในหนุมานพันล้านปู่ศิลาพุทธาภิเษกครับพระปิดตาจีนดีหลังหนุมานนะที่เราเคยมาเปิดแบ่งปันพี่เมื่อเดือนที่แล้ว รายการนี้ถือว่าทีเด็ดนะผมได้มาเนื้อตะกั่วกำไลทองคำเดียวพี่นะฮะ นี่ฮะ ดูฮะ นี่ พิเศษเลข code number เลขหนึ่งศูนย์แปดกำไลทองคำเดียวฮะ นี่ฮะเนื้อตะกั่วครับนะ รุ่นนี้ปกตินะครับจะเป็นเนื้อผงนะรายการนี้เป็นซึ่งเป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับพี่นะครับซึ่งเป็นรายการเซอร์ไพรส์เป็นเนื้อตะกั่วนะครับนะกำไลทองคำเดียวรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับนะสำหรับรายการที่สิบหกขอแบ่งปันให้พี่นะครับรายการนี้ใครไวใครได้นะครับองค์นี้ผมขอเพียงแค่นะครับขอเพียงแค่ เจ็ดร้อยบาทผมจบให้ครับรายการที่สิบหกนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับขอเปิดอีกนิดนึงนะครับซึ่งจะเป็น รายการ ของหลวงปู่ศิลานะครับนะออกที่วัดพระธาตุเมืองหินนะครับจะเป็นสิงห์นะครับ นะฮะขอแบ่งพี่ๆเขามาได้แค่สององค์นะครับขอแบ่งพี่ๆเอ้ยสามองค์นะฮะขอแบ่งพี่ๆได้สามองค์นะครับใครจะรับแจ้งได้เลยนะครับนี่ฮะ สวยงามมากๆพี่นะครับสวยงามนี่ออกวัดนะฮะนี่ นะออกจากวัดเลยนะครับใครจะรับแจ้งได้นะครับนะแบ่งปันเบาของรายนิดเดียวนะครับชุดนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับนะชุดละ นะครับ ผมขอชุดละสามร้อยห้าสิบบาทพอ นะครับขอสามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ นี่ฮะ ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับมีให้สามชุดสามรายการเท่านั้นพี่นะฮะมีให้สามชุดสามรายการเท่านั้นนะครับนะท้ายคลิปนี้นะครับนะซึ่งจะเป็นรายการของรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่นะฮะนะครับใครจะรับแจ้งได้นะครับนะโอเคนะตอนนี้ครับมีมาให้พี่นะครับนะประมาณนี้พี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับนะขอบคุณอีกครั้งนะครับ